โอเคค่ะ เรามาลองเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งวันนี้เลยนะคะ เป็นข้อมูลจากคำสอนของพระอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เอ่อค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆเลยทั้งกายแล้วก็ใจที่เกิดขึ้น ตอนเราฝึกเจริญสติโดยเฉพาะการดูลมหายใจ ที่ท่านเรียกว่าสภาวะเผากรรมอะค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ สภาวะที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ความเจ็บป่วยแบบที่เราเข้าใจกันปกตินะครับ แต่มันเป็นเหมือนกระบวนการชำระล้างข้างใน ที่เกิดขึ้นเมื่อการปฏิบัติมันเริ่มส่งผลทำให้สิ่งที่มันสะสมอยู่ในจิตเราทั้งกรรมเก่าหรือเอ่อกิเลสต่างๆ มันแสดงตัวออกมาให้เราเห็นชัดๆเลย
อืม น่าสนใจจังค่ะ งั้นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ดูนะคะว่า สภาวะพวกเนี้ยคืออะไรกันแน่ หน้าตามันเป็นแบบไหน แล้วคำสอนนี้ท่านแนะนำให้รับมือยังไงดี เพื่อให้เราเข้าใจกระบวนการนี้ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ คือคำว่าเผากรรมหรือเผากิเลสเนี่ยฟังดู อืม ค่อนข้างแรงนะคะ มันเหมือนการลงโทษอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ หรือว่าจริง ๆ มันมีความหมายอื่นซ่อนอยู่
ครับ ตามคำสอนที่ได้มาท่านอธิบายว่ามันไม่ใช่การเผาไหม้แบบไฟจริง ๆ นะครับ แต่มันเปรียบเหมือนการซักฟอกมากกว่า คือการที่เราตั้งใจอยู่กับลมหายใจ หรืออานาปานสตินะครับ แบบต่อเนื่องมันเหมือนเรานำจิตเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดครั้งใหญ่ พวกสิ่งสกปรกตะกอนที่มันหมักหมมอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา ทั้งความคิดความรู้สึก หรือที่ฝังในกาย ก็จะถูกเอ่อถูกดันขึ้นมาให้เรารับรู้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนพอเราทำความสะอาดบ้าน ฝุ่นมันก็ต้องฟุ้งขึ้นมาก่อน ก่อนที่มันจะสะอาดจริง ๆ สินะคะ แล้วอาการทางกายที่บอกว่าเข้มข้นมากๆนี่ เอ่อ มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
โอ้โห มีหลากหลายมากเลยครับ ในข้อมูลนี้ระบุตั้งแต่ร้อนวูบวาบ หนาวสะท้านเข้าไปในกระดูกก็มี ปวดเมื่อยเหมือนโดนทุบ หรือเจ็บแบบแปลบๆเหมือนโดนอะไรแหลมๆแทง
โห
ครับ ปวดหัวแรงๆหรือแน่นหน้าอก บางคนก็อาจจะรู้สึกชาไปทั้งตัวเลย หรือร้อนเผาๆเหมือนผิวหนังจะไหม้
โห ฟังดูทรมานไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ซึ่งท่านอธิบายว่ามันเหมือนการปะทะกันของธาตุในร่างกาย หรือการคลายตัวของพลังงานของข้อมูลเก่าๆ ที่ร่างกายเคยบันทึกเอาไว้ ไม่ใช่โรคภัยแบบปกติทั่วไปครับ
อืม แล้วทางด้านจิตใจล่ะคะ มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคะ นอกจากเรื่องกายแล้ว
ด้านจิตใจนี่ก็เอ่อหนักหน่วงไม่แพ้กันเลยครับ จะมีความคิดฟุ้งซ่านผุดขึ้นมาเยอะมาก บางทีก็เป็นความคิดในทางอกุศล ที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนด้วยซ้ำหรืออาจจะฝัน ฝันเห็นเรื่องราวแปลกๆ ที่มันเชื่อมโยงไปถึงอดีต เหมือนเห็นภาพเก่าๆ พฤติกรรมเก่าๆ
อย่างเช่นอะไรคะ
เช่น ฝันว่าเหาะได้ หรือแสดงท่าทางคล้ายๆ สัตว์บางชนิด อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ท่านชี้ว่าสภาวะพวกนี้มันสะท้อนสัญญา
สัญญา
ครับ คือความจำได้หมายรู้ หรือความทรงจำที่มันฝังลึกมากๆ รวมถึงภพชาติเก่าๆ ที่เคยผ่านมาด้วย มันถูกกระตุ้นให้ผุดขึ้นมา
อ๋อ ที่เก็บไว้ลึกๆเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญคือ เรื่องกามารมณ์ที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นด้วยในช่วงนี้
เอ้าเหรอคะ อันนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
ถูกต้องครับ ท่านเน้นเลยว่ากามราคะ หรือความกำหนัดยินดีทางเพศเนี่ย มันเป็นกิเลสที่ละเอียดแล้วก็หยั่งรากลึกมาก พอจิตเราเริ่มมีกำลังจากการภาวนา มันก็จะไปกระทบไปกวนกิเลสตัวนี้เข้าทำให้มันแสดงอาการออกมาอย่างรุนแรงเลย เป็นเหมือนบททดสอบสำคัญ ด่านสำคัญของการชำระล้างเลยทีเดียวครับ
ฟังดูเป็นประสบการณ์ที่แบบท้าทายมากๆเลยนะคะ ทั้งกายทั้งใจเลย แล้วพอเจอแบบนี้เข้าคำสอนท่านแนะนำให้ทำยังไงคะ จะผ่านมันไปได้ยังไง
หัวใจสำคัญเลยนะครับที่ท่านเน้นย้ำมากๆก็คือ การยอมรับและเฝ้าดูครับ
ยอมรับ
ใช่ครับ ไม่ใช่การพยายามไปผลักไสไปต่อต้าน หรือไปนั่งวิเคราะห์หาสาเหตุว่าทำไมนะ หรือจะแก้ยังไงดี เพราะยิ่งทำแบบนั้นมันยิ่งเหมือนไปเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก ท่านแนะนำให้ใช้สติ คือกลับมารู้ตัวที่ลมหายใจ แล้วก็แค่สังเกตอาการที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางกาย หรือความฟุ้งซ่านทางใจ ด้วยใจที่เป็นกลาง แค่รู้มันเฉย
แม้ว่าจะทรมานมากๆเหรอคะ
ๆ ครับ แม้จะทรมานก็ตาม เพราะท่านบอกว่าความทุกข์ที่เราเห็นตรงๆนี่แหละ ที่มันจะกลายเป็นปัญญาในที่สุด
หมายความว่าแทนที่จะพยายามหนีทุกข์หรือดับทุกข์ก็ให้เรียนรู้จากทุกข์ที่มันปรากฏขึ้นมาตรงหน้า
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย กระบวนการเผากรรมทั้งหมดนี้ แม้จะดูเหมือนนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานนะครับ แต่เป้าหมายจริง ๆ ของมันก็คือการชำระล้างจิตให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ลดทอนกำลังของกิเลสลง โดยเฉพาะตัวกามราคะที่ว่าเมื่อกี้ การจะผ่านไปได้เนี่ยต้องอาศัยความอดทนหรือขันติ และความเพียรหรือวิริยะอย่างสม่ำเสมอเลยครับ เหมือนทำงานที่ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่คาดหวังว่ามันจะจบเร็วๆ
อืม สรุปได้ว่าสภาวะที่ดูเหมือนเออวิกฤตทั้งกายและใจระหว่างการปฏิบัตินี้จริง ๆ แล้วในมุมมองคำสอนนี้ก็ถือเป็นสัญญาณของการทำงานภายใน เป็นการชำระล้างไม่ใช่ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวอะไรเลย
ถูกต้องครับ มันคือกระบวนการเรียนรู้ธรรมชาติของกายและใจเรานี่แหละครับ อย่างแท้จริงเลย ผ่านการเผชิญหน้า การยอมรับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ซึ่งท้ายที่สุดมันก็จะนำไปสู่ความเข้าใจในความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน หรืออนัตตาของสภาวะเหล่านั้นเอง
อืม ฟังแล้วก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเราลองเอาเอามุมมองแบบเนี้ยไปปรับใช้กับความยากลำบากอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันดูบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือปัญหาอะไรก็ตามที่เราเจอ แทนที่เราจะมองว่ามันคือปัญหาที่ต้องรีบกำจัดทิ้งไป ลองมองว่ามันคือสภาวะบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อให้เราได้เรียนรู้ได้ยอมรับ แล้วก็เฝ้าดูมันอย่างเข้าใจ เออ บางทีวิธีที่เราตอบสนองต่อความท้าทายต่างๆ มันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะคะ